โอ้โหโยโย่สวัสดีครับเอาล่ะครับวันนี้แมวมึน GAMER มาเล่นเกม Dynasty Heroes นะครับผมดีอันนี้คือเซิร์ฟเวอร์ 571 นะถึงจะบอกว่า 571 นี่ก็ยังแบบว่ายังได้ง่ายอยู่นะได้ง่ายๆเลยนะแล้วก็ของผมตอนนี้เนี่ยทำอันดับรวมอยู่นะครับผมได้อันดับที่ดีมากก็คือ อย่างแต้มรอบที่แล้วเนี่ยผมได้อันดับ 6 เลยนะ นี่ครับกด70แต้มเนี่ยได้อันดับ 6 เลยนะแล้วก็นี่ครับแต้มรวมของเราเนี่ยอันดับที่ 18 เลยนะตอนนั้นเนี่ยก็ได้ของมาเพียบเลยทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูผมก็ยังไม่มั่นใจนะว่าผมจะได้กี่ตัวนะจะต้องมาลองดูกันนะครับผม นี่ เรามีหีบเลือกจิ้นอยู่ตั้ง791อันนะ ตอนนี้เราพยายามเลือกตัวจิ้นที่ ไม่ซ้ำนะครับคือบุญเอ๋งลี่จูซุนก้วนเนี่ยไม่ต้องเลือกมาแล้วนะแล้วก็เลือกตัวอื่นนะครับผมก็มา ตัวอื่นที่น่าสนใจใช่ไหม เลือกมาเลยนี่มีตามนี้ก็มันจะขึ้นเขียวเขียวเขียวอะไรเนี่ยก็น่าสนใจน่าเลือกนะครับมาเลยเศษ หลีชิวตรงนี้ซูมาเอียนมาก่อนมาซูมาเอียนมาเลย โบ๊ะได้เท่าไหร่บ้าง50 5ต้อง138ใช่ไหม138 4 5 6โอเคก็ไป160แล้วแล้วก็หลีซิวตรงนี้มากดอีก ได้แค่52นะโอเคเป็น84แล้วโอเคเราใช้ตรงนี้หมดแล้วมาใช้ตรงนี้ต่อนะ มาใช้หีบต่อ หีบตรงนี้เรามี791มาใช้ต่อนะอีก76 76โอเค มาต่อ นี่ก็ได้160แล้วนะมาเอียวเก๋าต่อเลยเอียวเก๋า148จัดไปมาต่อเห็นไหม160แล้วอย่างละ160แล้วมาดูเขียวๆเจ้าหนาวเฟิงน่าสนใจมากดไป เว่ยเจี้ยเหรอ เจี้ยหนันเฟิงมา1 3 4 5 6โอเค160เศษ เดี๋ยวเรา เรียกมาก่อน เพื่อจีมาดูว่าเราได้อะไรมาบ้าง1 2โอ้นี่ครับ3กดมา4ตัวแล้วเรียบร้อย4โอ้โหเรียบร้อยครับบอกเลยว่าแจ่มมากนะแล้วก็นี่นะ สิ่งที่น่าสนใจคือนี่เราได้เปิดสมุดตรงนี้เพียบเลยเห็นไหมนี่เจี้ยนันเฟิงออกมาโอ้โห160แล้วแล้วก็นี่เพิ่ม damage อีก18บอกเลยว่าโจผีเรานี่ ยังโหดมากมีเว่ยเจี้ยอีกอันก็จะได้เกราะป้องกันนะโอ้น่าสนใจมากแล้วก็ มีตรงนี้ด้วย ตรงนี้นี่ โจผีเอาใครเพิ่มมาอีก สุมาเอียนนะ แล้วก็เทพธิดาเอียนสีนะอ่ะโอเค น่าสนใจ ลู่จีพานอันเอียวเก๋าหลิวหลิง ลู่จี พานอันเอียวเก๋าหลิวหลิง โอเค ไหนมาดูซิ ค่อยๆดูไปนะ ลู่จีพานอัน โอ้โห เอียวเก๋าหลิวหลิง โอ้โห มีเราขาดเยอะเลย เพราะนั้นเราเอาตัวนี้มาก่อน เว่ยเจี้ยนะ เว่ยเจี้ยตัวนี้นะ เพราะว่าบวกเกราะป้องกันนะ มา ไป เราค่อยๆดูว่าเราจะได้กี่ตัวนะ407 เศษเหรอ 407 เศษนี่ ได้2ตัวฮะ ได้แค่2ตัว เพราะนั้นเราก็ต้องเลือกนะว่า จะเอาตัวอะไร จะเอาตัวอะไร เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ลู่จี หลิวหลิง พานอัน โอเค ไม่ได้3ตัวอยู่แล้ว เพราะนั้นเราเลือกเว่ยเจี้ยมา เว่ยเจี้ยมา กดมา ตัวนี้เว่ยเจี้ยมา 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 โอเค 160 เรียบร้อยมา อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ซุนก้วนเรามีแล้ว ลู่จี ลู่จีใช่ไหม พานอัน โอ้ พานอันด้วยเหรอ มาค่อยๆดู ค่อยๆดูไปนะ โอเค โลติด โอเค ไม่มีอะไรมา ค่อยๆดูครับ เพราะว่า มันได้แล้วได้เลยนะ มา โอเค ลู่จีแล้ว พานอัน มากด ค่อยๆกดไป พานอันมีตรงนี้ด้วย ลด damage นะ ก็ มากด น่าจะกดพานอันมานะ เรา มาขอกดหน่อย ได้อีก1อัน1ตัวนะ มา หลิวหลิง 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 ก็ผมชอบนะ หลิวหลิงนี่ผมชอบนะ แต่ว่าเรากดพานอันมาเอา buff ดีกว่ามา มา 160 เศษเรียบร้อย ได้เท่านี้นะ ได้เพิ่มมาเท่านี้นะ ไม่รู้กี่ตัวนะ ขอลองนับดูนะ ขอลองนับดูหน่อย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 ตัวนะครับ จำนวน 9 ตัวนะ จริงๆ ถ้า 10 ตัวถึงจะนิพพาน3ได้นะ แต่ไม่เป็นไร เราไม่ต้องนิพพาน3ก็ได้นะ มา บรรลุเซียนตรงนี้ไปมา เรียบร้อย แล้วก็โจผี โจผี ขอดูซิ โจผี ใส่สุมาเอียนได้ โอเค แล้วก็เอาสุมาเอียนมาใส่ นี่ครับ เอาสุมาเอียนมา โอ้ แล้วก็มีเจี้ยนอันเฟิงด้วยเหรอ มา จัดไป แจมแมวมาก นี่ครับเพราะว่านี่เจี้ยหนันเฟิงเหรอ โอ้ เดี๋ยวนะมาขอดูโจผีสิ โอ้เจี้ยหนันเฟิงมันใส่ให้ตัวไหนวะ โอ้หรือว่าตัวเรานี้นะ ไม่มีอะไรไม่เป็นไรไม่มี เฮ้ยขอดูตัวนี้อ๋อตัวนี้ครับลี่จูโอเคเราก็ได้หูได้ CP มาอย่างเยอะมากเลยนะแล้วก็มา ตรงนี้ ลี่จูนะเราก็นิพพานได้นะมีอยู่3ตัวนิพพานได้เลย เอียวเก๋า หลีซิ่วพานอันมาอย่างนี้ไปเลย เรียบร้อยเห็นไหมพอนิพพาน3ใช้4ตัวนะแต่ไม่เป็นไรเรามีแค่3ตัวนะก็ไม่เป็นไรนะครับผม เยี่ยมโอ้โห CP พุ่งอย่างสูงเลยอ่ะโอ้โห มา แล้วก็เฮ้ยนี่คืออะไรฝัง สร้าง damage หรือรักษาเพิ่มขึ้นโอเคเรามีร่วมใจอยู่1อันนะ เดี๋ยวนะ เมื่อไร skill ดูที่ไปสร้าง damage รักษาเพิ่มขึ้นโอเคเราได้มาร่วมใจมานะเราก็เลยใส่ร่วมใจมาโอกาสคลีเหรอขอดูซิ โบนัส damage มาโบนัส damage เราลืมเปลี่ยนนะเราโอเค เป็นแบบนี้ไปนะ โจผีมา นี่เราก็ใส่ให้หลายตัวได้มาค่อยๆใส่ไป เปลี่ยนไปโอกาสคลิมา ใส่ไปเพราะว่าจะได้ CP เพิ่มขึ้นด้วยนะมา เราก็ลืมใส่แหมตกใจหมดเลย มีอะไรให้ใส่อีกโอเคมาน่าจะหมดแล้วเนี่ยครับ CP พลัง พุ่งขึ้นเลยนะทีนี้โอ้โหมาดูว่าโจผีนี่ยังทำอะไรได้ขึ้นอีกไหมนะเรามาดูตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูโคมไฟนะอ่ะเรามาดูโคมไฟตรงนี้ก่อนพอตรงนี้เนี่ย มังกรทะยานฟ้าจบมาโคมไฟก็มาเลยทันทีนะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับไม่เหมือนชาวบ้านเขานะเพราะนั้นนี่ผมบอกเลยว่าผมดอง อันนี้ไว้ถุงหอมโคมไฟ240เศษเพราะว่าทีแรกเนี่ยผมจะมาแลกตรงนี้นะ นี่อาวุธไอ้ตรงนี้นะ ปรากฏว่าเนี่ยมันใช้280ปรากฏว่าแพทใหม่มาเนี่ยอาวุธนี้มันมาแล้วแล้วมันใช้300อันเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าผมหวานหมูผมแน่เลยผมจะเอามาสักอันหนึ่งนะและต้องแน่นอนว่าต้องเอาตัวมีดนี้มานะครับมาใช้นะผมบอกเลยว่าน่าจะ ฟันแบบว่า อุตลุดแน่นอนอุตลุดเลยอย่างชอบมาต้องมารอดูกันนะครับผมโหบอกเลยว่าผมน่าจะต้องกดแน่เลย ต้องกดแน่แล้วก็อาจจะกด2แพ็คนี้นะแล้วก็มาเก็บหอมรอมริบไปนะแต่ว่าผมยังไม่รู้นะว่าผมจะกดที่เท่าไหร่เดี๋ยวผมรอดูนะครับรอดูรอบนี้ว่ากดเท่าไหร่ถึงได้อันดับ นะครับ ก็เท่าที่ดูก็ อันดับ ใน 50 ก็กำลังดีนะ เพราะได้ทีละ 30 แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะ10 รอบก็ 300 นะครับ น่าสนใจนะ แต่ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องมาลองดูว่าเราจะกดเท่าไหร่นะ โอเค ถ้าเราดูคร่าวๆตรงนี้นะ กด 80 นะ ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวพอใกล้หมดเวลาเราก็มาดูอีกทีนะ ตอนนี้เนี่ย 1 ชั่วโมง 10 นาทีเนี่ยมันใช้เวลา เพราะนั้นเราก็ค่อยๆดูไปครับ ค่อยๆสังเกตไปนะ ผมเอาแน่นอนนะ ทีนี้เนี่ยหมายมาลองตีโชว์ดูดีกว่าว่าแบบว่าพอสู้ใครได้ไหมนี่อันดับขึ้นมา 25 แล้วนะ โอ้โห เพราะว่าจริงๆ ถ้าเราเล่นกวนอูเนี่ยอันดับจะสูงขึ้นไปอีกนะ แต่ว่าตอนนี้เรากลับมาเล่นตัวโจผีนะครับ แล้วก็มาลองดูกันมา เราอยู่อันดับที่ 25 ใช่ไหม เรามาเริ่มด้วยตัวนี้ดีกว่า TS โจนะครับว่า จะไหวไหมมา ลองดูเลย อู้เราเปิดด้วยโจผีเหรอ เอ๊ะ เปิดด้วยโจผีจะสู้ได้ไหมนะ ต้องลองดูนะครับ ต้องลองดู อู้มา นี่ครับลิโป้ออกมาแล้วโจมตี แต่ว่าเรายังอยู่ครับ แล้วก็ไล่โจมตีไปเรื่อยๆ แล้วก็จนตายไปแล้วลิโป้ยังอยู่ แต่ว่าโจผีตีไม่หยุดจริงๆนะ ตีไม่หยุดจริงๆ ผมนี่อย่างชอบเลยนะ เอาละสู้ได้สบายแล้วนะครับ มาเราไล่ตีเลยดีว่ายังพอสู้ได้ไหมนะโจผีตัวนี้นะ มาเลยบอกเลยว่า มานี่ครับ เห็นคนบอกว่าเอาช้าๆหน่อยแล้วก็นี่ครับ เป็นระดับ 10 แล้วนะ มันก็จะช้าขึ้นนะ แล้วก็ไล่ตีไปจนตายอีกแล้ว โอ้โห โจผีเรานี่พลังแรงมากๆ บอกเลยว่า เนี่ยครับ เราตีคนพลังน้อยกว่านะ ตอนนี้เราเริ่มไล่ตีคนพลังน้อยกว่าให้ดูก่อนนะครับ ว่าโจผีเนี่ย ถ้าได้ตีคนพลังน้อยกว่าแล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ย ถ้าตีตายหนึ่งคนเนี่ย รับรองว่าไหลจนหมดแน่นอน ไหลจนตายจนหมดเลยนะ โอเค จักรพรรดิมืด โจผีนี่ผมอย่างชอบจริงๆ มาไล่ตีต่อคนนี้ โอ้ เล่นทีมจูล่งใช่ไหม ยากอยู่นะ ยากอยู่ แต่ว่าขอแค่ตายแค่ตัวเดียวเท่านั้น เพราะนั้นไม่ตายนะครับ พอไม่ตายเนี่ยเห็นไหม พอไม่ตายก็จะยากหน่อยนะ แต่ว่ามาลองดูกันต่อมา ลองดูกันต่อ โอ้ ยากยากยาก มา โอ้ นี่ครับ พอมีตายตัวหนึ่งแล้วโจผีดูดนี่มา ดูดโทสะออกมานะ เพราะนั้นโจผีเขารอบที่2โจผีได้โจมตีแล้วก็ มาโจผีมาแล้วตีแล้วเรียบร้อยหายไปแล้วครับ โอเค รอบ2ถึงจะตีได้นะ แล้วก็ดูดโทสะมา โอ้โห อย่างแจ่มเลยนะมา โจผีเนี่ย จุดอ่อนเลยก็คือถ้าเจอตัวถึกมันจะโจมตี3ตัวที่เลือดเยอะที่สุดนะ เพราะนั้นถ้าคุณเล่นเลือดเยอะที่สุดเนี่ยมีอยู่3ตัวแล้วตีไม่ตายอ่ะ คุณก็ชนะโจผีได้นะครับ มา ไล่ตีไป ไล่ตีไปผีปอบทะลวงไส้มา ขอลองดูโอ้คนนี้ทีม3ด้วยเอาแล้วน่าจะยากเลยนะน่าจะยากอยู่นะแต่ขอลองตีหน่อยว่าได้ไหมไม่ตายเนี่ยครับ ที่ผมบอกว่าพอตีไม่ตายปุ๊บเนี่ยโอ้โหยากเลยยากเลยกวนอูเป็นไงตีมากโอ้โหแต่สะท้อนแรงนะแต่ว่าเรายังอยู่นะเอาแล้ว เอาเรายังอยู่แล้วตัวอูเป็นไงครับโอเค ยังเราก็ยังเหลือรอดอยู่โจผีต้องทำการฆ่าฟันในรอบที่2มานะ โอเครอบที่2มาแล้วโอเคตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับมา ถือว่ายากอยู่แต่ว่าก็เอาเราลงยากเหมือนกันตอนนี้ก็ มาคนนี้เขาเล่นกำเหลงนะอู้คนนี้ก็เล่นกำเหลงเราจะสู้ได้ไหมแต่ว่าอุ้ยตีไม่ตายอีกแล้วนะครับเห็นไหมตีไม่ตายแล้วกำเหลงอู้เราหลบได้นะครับเพราะว่าเราใส่กลหลบนะพอมาแต่ว่า เขามีเสี่ยวเกี้ยวอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเยอะนี่ครับเสี่ยวเกี้ยวเขาก็เอากำเหลงมาตีอีกแล้วครับรอบที่2โดนแต่ว่าเราโดนสะท้อนไปแล้วนะครับเพราะว่าเรามี กลเรามีหินคืนรังนะพอที่นี้พอกำเหลง ตายแล้วแล้วก็อะไรอะไรมันก็ยากขึ้นนะ จริงๆเราอาจจะควรเอาไว้กำเหลงไว้ข้างหลังหน่อยนะเพราะว่า ทำให้คนโดนสะท้อนโดนอะไรไปแล้วเดี๋ยวโจผีค่อยมาเก็บทีหลังก็ได้นะเพราะนั้นนี่จริงๆโจผีอาจจะเอาไว้แถวหลังก็ได้ มา แต่ไม่เป็นไรเราตีนี่ให้ดูก่อนเลยตีให้โชว์ดูก่อนนะมา เราอยากจะให้โจผีตีตอนท้ายๆนะแต่ว่าโจผีตีก่อนก็ได้มา ลองดูว่า มาพอตายหนึ่งยังไงตายหนึ่งเนี่ยยังไงก็ชนะนะถ้าโจมตีโจผีตีตายหนึ่งตัวยังไงก็ชนะมางอกไปแล้ว นี่ครับ บอกเลยว่าอย่างชอบบันเทิงเลยเพราะว่าโหได้กดตัวจิ้นมาเยอะนี่ก็คือได้บัฟมาอย่างเพียบมหาศาลมาก มา ขอ สวบสักหน่อย ตอนนี้โอ้โหแรงมาก บุญเอ่งเขาตีแรงมากๆเลยนะครับ โอเคโดนแฮเราสะท้อนตายแล้วมาที่เหลืออยู่ก็อ้าวไม่มีอะไรแล้วนี่ ไม่มีโจมตีแล้วทีนี้ หายไปตัวหนึ่ง โอ้โห โดน โล่มีโล่นี้พอดีเลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรรอดูรอบหน้าแหม โดนสกัดดาวรุ่งจนได้แต่ว่านี่ครับตีธรรมดาก็แรงแล้วนะครับ นี่ครับติดบัฟนี่เพียบเลยนะบัฟสรรเสริญของเรานะโอเคมา CG มา ขอลองดูคนนี้หน่อยคนนี้ก็เล่นบุญเอ๋งแล้วก็มีกุนอูด้วยเหรอโอ้โจมตี2ตัวเลยนะแต่ว่ามาลองดูกันว่าเป็นไง ตีไม่ตายอีกแล้วเอาแล้วตีไม่ตายนี่เราก็จะซวยหน่อยนะแต่ว่าเป็นไงครับโอเคกวนอูโดนสะท้อนตายไปแล้ว มาต่อเลย โบ๊ะขึ้นมา โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย โดนสะท้อนตายไปแล้วนะครับ มายังแฮเหลืออยู่ก็โอเคมา นี่นะต่อไปนี้จะเป็นคนที่ เยอะกว่าเรานะ พลังรบเยอะกว่าเราทีนี้ผมขอเอา ลี่จูไว้หนึ่งละกัน มา อยากรู้ว่าจะได้ไหมนะ อ่ะอย่างนี้ มา ต้องลองดูครับลองดูไปเรื่อยๆมา24คนนี้มีกวนอู โอเคกวนอูอยู่อันดับ2ทำให้ไม่โดนเกาะสะท้อนนะ โอเคไม่โดนเกาะสะท้อนแต่ลี่จูเราโอเคลี่จูเรายังอันนั้นได้อยู่แล้วก็โดนสะท้อน มาต่อ ตอนนี้โจผีเราทำงานแล้วแล้วก็เป็นไงครับอุ้ยไม่ตายนะโอเค ไม่ตายก็มาต้องดูรอบ2ต่อเลยมา เริ่มสู้ยากแล้วครับแต่ว่าลี่จูเรา ฮิวขึ้นมาเต็มแล้ว มากวนอูก็ต้องทำงานต่อมา โอเคเป็นไง อุ้ยหายไปแล้วแฮเราหายไปแล้วนะ มาโจผี ปุ๊บเข้ามาโจผีเราต้องเอาบ้างแล้วแต่ว่าโอเคสู้ไม่ตายแต่ว่ายังทำสู้ยากแล้วครับ เอาแล้วโจผีเรามาถึงคนแรกนี่เราก็สู้ไม่ได้เลยนะโอเคสู้ไม่ได้ต่อไป มาดู คนนี้ หรือผมควรจะต้องเอาโจผีไว้ ตำแหน่งแรกดีวะ โห แรงมากๆนะแต่ว่าโดนสะท้อนไปแล้วแฮเรา อึ๊บขึ้นมามีม้าสายฟ้าขึ้นมาแล้วก็โอเคหายไปหนึ่งแต่ว่าโจผีเรารอตีอยู่นะครับรอตีอยู่แล้วก็เป็นไงตีไหมตีสิครับหายไปแล้วนะครับแล้วก็ ฉุบฉับฉุบฉับต่อนะครับโอเคนี่ครับตามสิ่งที่เรา วางแผนไว้เลยนะมาต่อ คนนี้เล่นกุนอูอีกแล้วแล้วก็ กุนอูอยู่ตำแหน่งที่2รองจากเสี่ยวเกี้ยวเพราะนั้นเขาจะได้โล่นี่คือเราเป็นจุดอ่อนของเรานะพอเขาได้โล่เขาจะไม่โดนสะท้อนนะครับ แต่ว่ามาต้องลองดูต่อว่า จะเป็นยังไงอึ๊บอึ๊บ โอ้ยตายหมดแล้วนะเพราะนั้นโจผีทำอะไรไม่ได้แล้วโอ้ยไม่ตายด้วยตีไม่ตาย ถือเป็นสถานการณ์ที่ยากโอเคมาเราขอเปลี่ยนตำแหน่งหน่อยนะ โอเคเฮอยู่ตำแหน่งนี้ มา อ่ะโจผีอยู่ตรงนี้ มา 25 เมื่อกี้เราตัวตีตัวนี้มา กวนอูเหมือนเดิมมา ถ้าเป็นแบบนี้นะแฮเราจะโจมตีทำลายเกราะกวนอูได้นะ หมายขอลองดูหน่อยว่าอุ้ยกวนอูตายไปอีกแล้ว โอ้โห สู้ยากจังเลยแล้วก็ไม่ตายเลยสักตัวเอาแล้วโจผี เริ่มสู้ใครไม่ได้แล้วนะโจผี โอเค โดนกวนอูเก็บกวาดไปแล้วนะ มา ต่อ มาดูว่าคนนี้เราคิดว่าน่าจะชนะนะ โบ๊ะขึ้นมาแล้วเป็นไงต่อ โจผีมาตีไปหายไปแล้วโอเค หายไปแล้วนะถ้ายิ่งแบบเนี่ยโตเยอะๆเนี่ยโจผีเราชอบเลยนะ โบ๊ะ หายไปหายไป เก็บมาเหลือบุญเอ๋งแล้วก็โอเคกำจัดได้ สู้ได้มาคนนี้ต่อ อย่างที่บอกนะครับเราเล่นสะท้อนเนี่ยเราแพ้ทางตัวโล่นะครับตัวโล่เขาจะไม่โดนสะท้อนนะมา จื่อสร้างตีลี่จูจนกระเด็นออกไปแล้วนะครับแต่ว่ามารอดูโจผีนะโจผี โจผีตีธรรมดานะไม่ได้ปล่อย skill ซะงั้นนะ เพราะว่าน่าจะเป็นพลังของเตียวเซียนนะครับ ซวยแล้วนะแต่ว่า มาดูต่อ โบเข้ามา เป็นไงโจผีขอได้ตีไหมขอได้ตีเถอะมาขอตีหน่อยนะโจผีมาแล้วโบโอเคหายแล้วหนึ่งหายแล้วสองโอเคหายหมดได้โอเคมาขออีกสักคนหนึ่งอาจารย์แดงอย่างนั้นเหรอ สวัสดีครับอาจารย์แดง มา คนนี้เขาเล่นบุญเอ๋งนะ ไม่มีโล่เพราะนั้นเขาไม่มีเกราะป้องกันตัวเนี่ยเป็นไงบ้างครับนี่ไงครับ แล้วก็โดนสะท้อนทีเกือบตายมาแล้วนะแล้วก็โอเคเนี่ยครับโดนสะท้อนตายไปเลยนะครับแล้วก็เนี่ยครับโจผี ตีเก็บได้โอเคนี่ครับก็โจผีก็มีจุดอ่อนอยู่นะถึงบอกว่าตีไม่ได้แบบ ชนะไม่ได้ชนะทุกคนนะอ๋อลิโป้โอเคผมลิโป้ผมก็ชอบนะเดี๋ยวผมอาจจะลองเปลี่ยนไปเล่นลิโป้ดูเนี่ยครับโอ้โหลิโป้ตีแรงมากๆนะนี่แค่บรรลุเซียนหนึ่งนะแล้วก็เนี่ยครับสอยฟรีมาอีกนะ สอยฟรีจนโอ้โหเกือบตายนะเอาแล้ว โอเค แต่ว่าโอเคโดนโจผีผม เอ้ยไม่ตายอีกมาต่อเดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะตีต่อได้เลยนะโอเค รอบหน้าเราก็สู้ได้แล้วนะครับ มา โจะมาเร็วโจะมาเร็วโจะโอเคเรียบร้อยเนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันเราแบบว่ามาเล่นให้ดูว่าแบบว่าค่อยๆค่อยๆเขาเรียกว่าค่อยๆอัปเดตนะครับว่าเราทำอะไรมาบ้างนะก็จะเป็นประมาณนี้ละกันแล้วก็อย่าลืมนะครับงานโคมไฟนะวันนี้ผมก็คงจะกดอีกเนี่ยโอ้คนก็กดมาเยอะแล้วก็เนี่ย สักประมาณ80ใช่ไหมเดี๋ยวผมก็ลองกดสัก80ดูโอ้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยใช้เยอะนะเนี่ย น่าจะได้ยากผมก็คงถ้าหวังเล็กๆก็หวังจะได้สัก1อัน นี่ได้อันนี้มา1อันก็กำลังดีเพราะว่าผมมีอยู่240แล้วโอ้โชคดีจริงๆที่ผมดองไว้นะโอเคก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะแล้วสวัสดีครับโย โย่